บางคนนะเวลาลงมือทำช่วงแรกๆคาดหวังเลยจะต้องสำเร็จวันนี้พรุ่งนี้ยึดติดคาดหวังสุดท้ายพอไม่ได้เฟลเสียใจแล้วก็ล้มเลิก อย่างแรกเลยนะเราต้องรู้ก่อนว่าเราอยากจะพัฒนาตัวเองในด้านไหน มันต้องมีแบบจุดประสงค์และเป้าหมายชัดเจนเช่นอยากจะเก่งในสาขาอาชีพของตัวเองอยากจะเก่งเป็นนักกีฬาแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นคือต้องมีจุดประสงค์และเป้าหมายที่ชัดเจนก่อนว่าคุณอยากจะพัฒนาตัวเองในด้านไหนในเรื่องอะไรถ้าเรารู้แล้วว่าอยากจะพัฒนาตัวเองในเรื่องอะไรข้อที่2เลยคือหาต้นแบบหาต้นแบบหรือหาแรงบันดาลใจเราต้องรู้เลยว่าเฮ้ยในสาขาอาชีพในเส้นทางที่เราอยากจะไปเนี่ยมันมีคนที่เคยทำสำเร็จแล้วมันมีใครบ้างที่เรารู้สึกอยากจะเป็นแบบเขาเอาเขามาเป็นต้นแบบเอาเขามาเป็นโมเดลที่เราจะได้เดินตามถ้าเกิดว่าเรามีโมเดลที่ชัดเจนแล้วมันง่ายมากเลยคือเราแค่ไปปรึกษาเขาไปหาความรู้กับเขาหรือพยายามบางคนนะอย่างตอนที่พี่ทำธุรกิจในตอนแรกๆอ่ะพี่ชอบคุณต๊อบเถ้าแก่น้อยมากๆถามว่าพี่อาจจะไม่มีโอกาสที่ได้เจอตัวกับเขาแต่พี่ดูทุกรายการที่เขาสัมภาษณ์พี่เข้าไปดู YouTube ดูทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาพูดสัมภาษณ์พี่พยายามซึมซับความคิดของเขาซึมซับวิธีการซึมซับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีพยายามดึงมาที่ตัวเราเราไม่มีเราอยากได้แบบเขาอยากเป็นแบบเขาอยากเก่งแบบเขาคือถ้าเกิดว่าเรารู้จุดประสงค์และรู้เป้าหมายแล้วแล้วก็มีโมเดลตัวอย่างแล้วข้อที่3ก็คือการค้นคว้าหาความรู้ลองดูว่าในสิ่งที่เรายังขาด อะไรควรที่จะพัฒนาหรือในสิ่งที่เราเก่งเราควรจะชูจุดไหนเป็นพิเศษสิ่งไหนที่เราเก่งและเก่งกว่าคนอื่นควรจะฝึกฝนมันมีเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้คือมันมีแบบเยอะแยะมากมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะในสมัยที่พี่ทำในตอนนั้นน่ะคือความรู้หายากมากไม่มีเพจให้ความรู้อะไรอย่างเงี้ยใน Facebook ไม่มีเลยใน YouTube ก็มีแบบน้อยมากหนังสือส่วนใหญ่จะหาจากหนังสือแต่เดี๋ยวนี้โอ้โหมันง่ายมากแค่พิมพ์ search เข้าไปใน Google ใน YouTube ความรู้ต่างๆเต็มไปหมดในเพจ Facebook ต่างๆก็เยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นแสดงว่าถ้าเราอยากจะเก่งในสายอาชีพของเราเราต้องฝึกฝนเรียนรู้แล้วก็พัฒนา ข้อที่4นอกจากเรามีความรู้แล้วการที่เราจะทำให้ตัวเรานั้นเก่งขึ้นมีความรู้ถ้าอยู่เฉยๆก็ไม่พัฒนาย่ำอยู่กับที่มีความรู้แล้วก็ต้องลงมือทำลงมือทำเพื่อที่อะไรเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองลงมือทำทุกครั้งที่เวลาเราลงมือทำเราจะได้ลองผิดลองถูกจะรู้ว่าเราควรจะปรับเปลี่ยนแบบไหนเราจะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์เยอะขึ้นบางคนนะเวลาลงมือทำช่วงแรกๆคาดหวังเลยจะต้องสำเร็จวันนี้พรุ่งนี้ยึดติดคาดหวังสุดท้ายพอไม่ได้เฟลเสียใจแล้วก็ล้มเลิกสิ่งที่จะบอกคือในตอนที่คุณเริ่มต้นน่ะยังไม่ต้องสนใจอะไรเลยคือสนใจแค่หาประสบการณ์ทำให้ตัวเองมันเก่งขึ้นน่ะกูไม่รู้หรอกว่า ในตอนนี้จะสำเร็จเมื่อไหร่ยังไงห้ามถามห้ามมีข้อสงสัยกับตัวเองว่าจะสำเร็จเมื่อไหร่แต่แค่อย่างเดียวแค่ทำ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 เพื่อสะสมประสบการณ์วันที่เราแบบทุกอย่างมันพร้อมประสบการณ์พร้อมความรู้พร้อมทรัพยากรทุกอย่างพร้อมไม่ต้องกลัวหรอกความสำเร็จมันจะวิ่งตามมาหาเราแบบแน่นอน